สวัสดีครับลุงจ่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของลุงจ่อยครับงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับ สำหรับลุงจ่อยเองเนาะครับในงวดที่ผ่านมาครับลุงจ่อยตีตัวเลขไม่ได้เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับแต่ มี FC หลายๆท่านครับเขาตีตัวเลขให้ลุงจ่อยว่า 5115 กับ 1441 หรือว่า 415 ก็มีหลายท่านที่ตีให้
ครับ
เพราะว่าลุงจ่อยนะฝันว่าตัวเองเนี่ยได้มีอะไรกับ
เด็ก
เด็กผู้หญิงเนาะ
กับเด็กผู้หญิง
ครับ แต่ลุงจ่อยตีให้1441
แม่น
ครับ แต่มี FC ตีให้1551นี่หลายท่านเลยลุงจ่อย
ครับ
เพิ่นตีเลข3ตัวกับ415ถ้าตัดกัน1551ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่าถ้าฝันแบบนี้เนาะมีหยังกับเด็กน้อยเนาะลุงจ่อยเนาะ
แม่น
ครับ ผู้ชายก็หาเพิ่นว่า
โอ้
เด็กน้อยก็1มีหยังกันก็4เพิ่นว่าจังซี่
แม่นบัดลูกจอยให้ไปผัด
ครับ
ให้
14
14เลยแหละ
ครับครับ
เออ
ก็เลยบ่เข้า
มันก็ไกลเคียงกันอยู่
ครับครับ
ถือขึ้นซื้อลงก็ถือ
ครับ เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับครับมื้อวานนี้ผมมาหาลุงจ่อยไปหยังครับ
ไป พายายไปเบาหวานเพิ่นน่ะไป หาหมออยู่ภูสิงห์อำเภอภูสิงห์
อ๋อคือหมอนัดแม่นบ่
เลยมาบ่พอ หมอนัด เบาหวานเพิ่น
อ๋อครับครับ ผมมาหาลุงจ่อยนี่สองเที่ยแล้วเด้ครับตั้งแต่เลขออก
แม่นอยู่ มาบ่พอ
ครับมื้อนั้นก็มาก็เห็นว่าลุงจ่อยไป เกี่ยวหญ้าให้งัว
เออเกี่ยวหญ้าอยู่
ครับครับบ้านก็อยู่ไกลกันเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับโทรไปหายายอยู่ยายว่ายายอยู่กันทะลัก
เออเพิ่นเว้าอยู่
ครับ ว่าลุงจ่อยอยู่บ้านก็เลยมาหาก็บ่เจอกัน
บ่เพิ่นเกี่ยวหญ้า
ครับ แล้วมื้อนี้ผมมาหาลุงจ่อยนี่ลุงจ่อยว่าลุงจ่อยฝันนี่ฝันได้จักมื้อแล้วครับ
พันเมื่อคืนนี่เด้
เพิ่งฝัน
เออเพิ่งฝัน
อ๋อครับครับเอาลุงจ่อยเว้าสู่FC พี่น้องเฮาแหน่ครับ
ท่านผู้ชม พันเมื่อคืนนี่พันเห็นงู สองตัว
ครับ
มานอนเฮี้ยงบัดเบิ่งไปมา บัดคือพญานาค
ครับ
โตเถิกโตผู้นั้นมีหูมี ขาอันหอนขึ้น
ครับ
โตเถิกนั่นอยู่ ทางซ้ายโอ้ทางขวาโตเมียอยู่ทางซ้าย นอนคดโดนข่วนอยู่ นอนคด
ครับ
แล้ว หมองนอนจักนอนอยู่หมองใด มานี่ก็ย่านในใจย่านล่ะโอ้ย ผู้ขา บ่เคยศัตรูหยังอย่าเฮ็ดบาปผู้ขาเด้อผู้ขาย่านว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยัง
ครับ
เพิ่นก็ เพิ่นก็ หายคอยไม้ออกไม้ออกนี้ไปเลยสองตัวน่ะหายไปไป
ครับ
ผัดในหินผัดเห็นเลขบาดนี่ มองเพิ่นนอนนั่นเพิ่นเอาเลขพิมพ์ไว้ให้ เห็นเลข897
เห็นเลข897
เห็น มองเพิ่นนอนเพิ่นหนีไปไม่ได้ก้อนหินติดอยู่หั่นเลยเห็นเลขหัวเมื่อขึ้น
ครับครับ อืม ครับแล้วอันนี้เด้ลุงจอย092นี่คือหยัง
โอ้ตัวนี้พระวัดป่าเพิ่นมาบิณฑบาตมื้อเช้านี่ก็เลยใส่บาตรมานี่เพิ่นก็บ่ได้ขอเลขนะเพิ่นได้เพิ่นบอก
ครับ
<laughs> โยม อาตมาผันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เลขเพิ่นเลยเขียนให้
ครับ ก็เลย
ก็เลยเอามาเสริม
เสริมใจ
ให้
เพื่อท่านผู้ชมมักนำ
ท่านผู้ชมหามัก
อ๋อครับคือ897
แม่น
ครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พวกอันนั้นของพระ
897 นี่คือเลขที่ลุงจอยฝันเห็นเลขครับแล้วก็092นี่พระมาบิณฑบาต
แม่นใส่บาตรมื้อเช้า
แล้วก็พระเพิ่นฝัน
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเอาให้
หลวงตาเพิ่นฝันหลวงตาก็เลย
ก็เลยเอามาประกอบให้
ครับครับอ๋อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม
มีโชคมีอันนี้ลาภ
ครับ แล้ว
เอามาเสริม
หลวงตาได้ถามหลวงตาบ่ว่าหลวงตาฝันว่าจังใดลุงจอย
บ่ได้ถามแล้วเพิ่นเขียนให้เลย
บ่
เพิ่นเผาบิณฑบาตเนี่ย เพิ่นบอกเลยแล้วเพิ่นก็ ไปเลย
ครับบ่กล้าถาม
บ่
อืมครับครับ
เพิ่นเผาบิณฑบาตเพิ่นเลยบ่กล้า
ไอ้ฝันของลุงจอยนี่เนาะลุงจอย คือในเนื้อหาความฝันเนี่ยลุงจอยนี่ฝันเห็น พญานาคหรือว่างู
งูแต่ว่า เบิ่งไปว่าเป็นงูบานพัดมีหอนหัวพญานาคตัวนี่วะ ที่แรกเป็นงูเลย
อ๋อที่แรกมองเห็นเป็นงู
เป็นงู
แล้วอันนี้
บาน
โตเพิ่นนี่กลายเป็นพญานาค
เป็น
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายบ่
พญานาคคู่หนึ่ง แม่น ตัวผู้เพิ่นนี่สิมีหอน
มีหงอน
ตัวแม่บ่มี
เป็นพญานาคอ๋อลุงจอยก็เลยว่าน่าสิเป็นพญานาค
ตัวแม่บ่มี แม่น
ผู้หญิงกับผู้ชาย อ๋อคือเพิ่น
ผู้หญิงอยู่ซ้ายผู้ชายอยู่ทางขวา
ผู้หญิงอยู่ซ้ายผู้ชายอยู่ทางขวา
เพิ่นนอนนะเพิ่นนอนนะผู้หญิงอยู่ซ้าย
ในความฝัน ครับครับ
ตัวเถิกอยู่ทางขวา
ครับลุงจอยนอนอยู่ไสครับ
บ่จำบ่ได้แต่ว่าบ่ฮู้เลยจักหม่องใด บ่แม่นบ้านคนใดเป็น หม่องพระลานหินโกดหิน
อ๋อเป็นพรานหินในความฝัน
หม่องเพิ่นคดนี่ก็หินจักเขาใดจักบ่อนใดจำบ่ได้
ครับ ครับ อืม
มานี่ เพิ่นนี้ไปผัดเห็นเหล็กอยู่ติดอยู่กับหินหม่อง
ครับฝันสั้นๆเนาะลุงจอยเนาะ ฝันสั้นๆครับท่านผู้ชม
ฟัน ให้ผู้ชมตีเอา
อืม คือตัวของลุงจอยเนี่ยฝันเห็น
เป็นจะได้
องค์ปู่พญานาค
แม่
กับแม่กับย่า
แม่น
ครับ ก็คือเฮาเอิ้นปู่ย่าเนาะ
ปู่ย่าละ
ครับปู่พญานาคแล้วลุงจอยว่าเพิ่นมานอนนำครับท่านผู้ชมนอนอยู่ ซ้ายขวาเนาะครับ
ผู้หญิงตัวผู้หญิง ตัวเมียนี่อยู่ซ้ายตัวผู้ชายนี่อยู่ขวา
อยู่ขวาครับ
ขวามือ
แล้วลุงจอยก็เลยตื่นขึ้นมาเห็นก็เลยย้าน
ญาติ
พอย่านปุ๊บก็เลย บอกเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดอีหยังผู้ข้า
ผู้
ผู้ข้าก็สร้างแต่คุณงามความดี
แม่น
อ๋อลุงจ่อยว่าทำนองนี้เนาะ
ย่าน
ครับ แล้วปู่พญานาคเพิ่นก็เลยลุกขึ้น เลื่อยออกไป
เลื่อยออกไป
ปู่ย่าก็เลยเลื่อยออกไป
แม่น
ครับ แล้วก็ลุงจ่อยก็เลยไปเบิ่ง
ไปก็เลยเบิ่งหม่องเพิ่นขดอยู่นี่เห็นเลขว่า
ครับ เห็นเลข 897
897
คันว่า 897 ก็ให้ระวัง 867 ไว้นำแน่เนาะลุงจ่อย
อ๋อ
เพราะว่าผมสิบอกประจำครับว่าเลข 9 กับเลข
แม่น
เลข 9 กับเลข 6 นี่ครับ ให้ระวังครับ เพราะว่ามันสิกลับหัวกลับหางกัน
ครับ
ครับ ครับ แล้วก็มีเลขเพิ่มเติมคือ
ใส่บาตร
092 ที่ลุงจ่อยใส่บาตรมื้อเช้านี่ครับ คือหลวงตาเพิ่นฝันแล้วก็เพิ่นก็บอกลุงจ่อยเนาะ
ครับ แม่น
ลุงจ่อยก็มาเว้าสู่ฟังเพื่อเป็นแนวทางอีกหางหนึ่งครับ เพื่อหลวงตาเพิ่นให้เลขถูกเนาะ
ครับ
หลวงตานี่หลวงตาวัดใดครับหลวงตา
วัดป่า
ของลุงจ่อย
วัดป่า
โอ้
วัดป่าอยู่ละบาท
ครับ ครับ ปกติแล้วเพิ่นเคยบอกเลขบ่ลุงจ่อย
เพิ่นก็เคยบอกอยู่ คันถามเอาเด้
แต่รอบนี้บ่ได้ถาม
บ่ เพิ่นเอาให้
ครับ เลขที่เพิ่นเคยให้มานี่ถืกบ่ครับ
ก็บัดถืกบัดบ่คือกัน
อ๋อ ครับ ครับ แต่รอบนี้บ่ได้ถาม เพิ่นให้เลย
แม่น
ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ ครับ
ครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ
ครับ
ลุงจ่อย แล้วปู่พญานาคที่ลุงจ่อยเห็นนี่เพิ่นรูปร่างเป็นแบบใด
เป็นคืองูแล้วยาว
บ่แม่นเป็นสีหยัง เป็นสีหยัง
สีแก้วมรกต สีเหลืองๆ สีเขียวๆ แก้ว
อ๋อ สีเขียว
เป็นสีแก้วมรกต
เป็นสี คือพระแก้วมรกตก็สีเขียวเหรอลุงจ่อย
เขียว
อ๋อ ครับ ครับ ก็โอเคเนาะลุงจ่อยเนาะ
แม่น
ครับ ว่าพญานาคก็มีหลายสี มีหลายองค์ มีหลายแบบเด้ครับ
แม่น
ครับ แต่ในความฝันลุงจ่อยว่าเป็นสีเขียวมรกตงามบ่
มรกตงามที่เหลี่ยมมี เหลี่ยม
ครับ ครับ
งาม
ก็โอเคเนาะลุงจ่อย ก็มีประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ในรอบนี้ครับ ลุงจ่อยฝันว่าพญางูใหญ่ครับ ก็คือพญานาคครับ
ครับ
ลุงจ่อยว่าเป็นองค์ปู่พญานาคครับ ย่า
ครับ
ครับ องค์ปู่ย่าเนาะครับ
แม่น
มานอนด้วยครับ แต่สถานที่นอนน่ะคือเป็นโขดหินครับ ที่ลุงจ่อยว่าตัวเองไปนอนอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วท่านทั้งสองก็มานอนอยู่ตรงซ้ายขวาครับ
ครับ
แล้วพอท่านลุกไปเนาะครับ
ครับ
ก็ลุงจ่อยก็ไปดูเห็นตัวเลขอยู่ตรงหินนะครับตรงที่ท่านเลื้อยออกไปนะครับ
ครับ
ก็คือ 897 ครับ 897 ครับ แล้วก็ท่านก็ไปครับ ก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับ งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับ แล้วก็มีเลขเพิ่มเติมให้อีกตัวหนึ่งคือ พระมาบิณฑบาตครับให้เลขก็คือ 092 ครับก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ
แนวทางความฝันของลุงจ่อยครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณลุงจ่อยมากๆครับ
ครับ
ขอให้เลขที่ลุงจ่อยให้แนวทางมาในงวดนี้เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ขอให้ออกตรงๆเนาะ
ขอให้มีโชคมีลาภ
ครับครับขอบคุณครับลุงจ่อยคร
ครับครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ครับ